โครงการ Bridgestone Global Road Safety ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เลือกโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สอง สมานสุเมโท โดยกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะด้านความปลอดภัยในการเดินทาง เป็นโรงเรียนตัวแทนในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
บริษัทบริดจสโตนเนี่ยเราทำเกี่ยวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของยางนะครับ เราก็เลย ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกๆคนนะที่เป็นตัวแทนตรงนี้ได้มีความตั้งใจ นะครับรับเอาประสบการณ์นะครับรับเอาสิ่งดีๆไปสื่อสารต่อ
การใช้โฟเวียมองเห็นนิ้วโป้งแล้วไหมครับ ลองขยับมืออีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเบลอเราก็จะมองไม่ชัด
ครั้งนี้เด็กนักเรียนผู้เป็นเยาวชนของชาติ ไม่เพียงสนุกสนานกับการเรียนรู้ทักษะด้านความปลอดภัยในการเดินทางเท่านั้น หากยังได้มีส่วนร่วมในการออกแบบเรื่องความปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆอีกด้วย
สวมหมวกกันน็อกสวมหมวกกันน็อกโอเค
เมาแล้วขับทำไม เมาไม่ขับโอเค
จัดอบรมให้ความรู้เด็กในวันนี้นะครับ เด็กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มม สี่ ม ห้า นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ ในสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะครับของกระทรวงสาธารณสุข คือกลุ่มที่เสียชีวิตสูงที่สุด
ในวันนี้บริษัทบริสโตนนะครับได้มาจัดกิจกรรมทำให้ นักเรียนทำให้คุณครูของเราตระหนักถึงภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วความสูญเสียก็จะมากกว่าที่เราคำนึงไว้นะครับ
คนขับมองกระจกขวาเห็นหมายเลขอะไรบ้างคะ
ถ้าเด็กเห็นว่าอันตรายที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไร เขาก็จะตระหนักแล้วก็ป้องกันค่ะ
ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่มีค่านิยมผิดๆมาตลอดค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่ๆทุกคนเขาได้มาแนะนำได้มาสอนก็เปลี่ยนความคิด จากเดิมไปหมดเลยค่ะ
สะเทือนใจมากครับ สำหรับคนที่ใส่หมวกกันน็อกอย่างอย่างผมนี่ น่ากลัว ขับไปนี้ก็ต้องใส่หมวกกันน็อก เพราะสามารถเกิดได้ตลอดเวลาไม่ใช่แค่การขับรถ
เราสามารถเอาไปส่งต่อความรู้ให้กับคนอื่นๆได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็สามารถเอามาใช้เองแล้วก็ใช้ในทุกๆวันของเราในการมาโรงเรียนค่ะ